ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามวิชาศิลปะการต่อสู้ มุมปากของจังซือจู่กระตุก ช่างมันเถอะไอหินฉันจะคิดแก้ไขเอาเองเจอปัญหามาเยอะแก้ไขไม่ได้ก็ไม่อยากไปเครียดกับมัน ในเมื่อฉันเคยถูกตักเตือนครั้งหนึ่งแล้ว ถ้ามีอีกครั้งก็คงไม่เป็นไร เพียงแต่ว่าดูเหมือนว่าจางซือจู่จะคิดอะไรได้บางอย่างและก็ถอนหายใจแต่อีกสามวันก็จะเป็นงานประจำปีของมหาลัยแล้ว ถ้าถึงตอนนั้นหลินหยุนยังไม่กลับจะทำยังไงดี ในงานประจำปีของมหาลัยอาจารย์ที่ปรึกษาจะต้องตรวจสอบด้วยตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นงานใหญ่ประจำปีของมหาลัยถ้าไม่มาจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต ขณะที่กำลังพูดอยู่ประตูห้องนอนก็ถูกผลักออกใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของหลินหยุนก็ปรากฏต่อหน้าพวกเขา ว้าว ฉันดูไม่ผิดใช่ไหมจางซือจู่ขยี้ตาอย่างรวดเร็วและมองหลินหยุนอย่างเหลือเชื่อไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตาราวกับกลัวว่าถ้ากระพริบตาหลินหยุนก็จะหนีไป หลินหยุน ในที่สุดนายก็กลับมาแล้วจางซือจู่ถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอก หลายวันที่ผ่านมานี้นายไปไหนมาบ้าง หลินหยุนยิ้มและพูดว่าเจอปัญหานิดหนึ่งเลยออกไปสองสามวันช่วงนี้รบกวนพวกนายจริงๆเทพฟ้าผ่าหัวเราะเดินไปตบที่ไหล่ของหลินหยุน มันก็ลำบากมากสองสามวันมานี้เพื่อที่จะลาให้นายข้อแก้ตัวต่างๆนานาถูกนำมาใช้จนหมด เมื่อกี้พวกเรายังคงกังวลว่าวันนี้จะหาข้อแก้ตัวอะไร จางซือจู่พูดอย่างโกรธเคืองเทพฟ้าผ่าฉันเองไม่ใช่พวกเรา นายรู้สึกละอายใจบ้างไหม เทพฟ้าผ่าหัวเราะและพูดว่าพวกเราก็เป็นเหมือนพี่น้องกันทำไมแบ่งแยกให้มันชัดเจนขนาดนั้น ชินโซพูดว่าฉันเห็นด้วยกับคำพูดของเทพฟ้าผ่า ฉันก็เห็นด้วยสิบแปดมงกุฎก็ยื่นหัวออกมาพูด ฉันจะเลิกเป็นเพื่อนกับพวกนายจางซือจู่เข้าสู่สภาวะอารมณ์ฉุนเฉียวสุดๆแต่ไม่มีใครสนใจเขา ในเมื่อกลับมาแล้วไปเตรียมตัวกันเร็ววันนี้มีคลาสศิลปะการต่อสู้นายระวังไว้เดี๋ยวจะมีคนมาโจมตีนายอีก โอเคหลินหยุนยิ้มเล็กน้อยในตาแฝงด้วยความตลกขบขัน หลินหยุนอีกสามวันจะเป็นงานประจำปีของมหาลัยนายอย่าลืมถึงตอนนั้นอาจารย์ที่ปรึกษาจะมาตรวจสอบด้วยตัวเองนายอย่าทำตัวให้มีปัญหาล่ะ ฉันเข้าใจแล้วหลินหยุนตอบเบาๆความคิดของเขาจมอยู่ในความทรงจำของชาติที่แล้ว เขาจำได้ว่างานประจำปีของมหาลัยตอนนั้นการเต้นของอีหลิงนั้นสวยงามมากและกู้ซิวหรั่นเป็นเดือนในมหาลัยก็ได้เต้นพร้อมเธอ ซึ่งกลายเป็นจุดเด่นที่สุดของมหาลัย กู้ซิวหรั่นและอีหลิงเป็นที่รู้จักในนามกิ่งทองใบหยกหลายคนบอกว่าพวกเขาเป็นคู่ที่สวรรค์กำหนดมา ย้อนกลับไปหลินหยุนในตอนนั้นเป็นคนไร้ประโยชน์ที่ไม่มีใครสนใจนั่งอยู่ในมุมที่ไม่เด่นที่สุดเท่านั้นเงยหน้าขึ้นไปมองดูคู่กิ่งทองใบหยก สำหรับคนอย่างกู้ซิวรันนั้นหลินหยุนอยู่ต่อหน้าเขาไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้น แม้ว่าต่อมาหลินหยุนได้พบเจอพ่อแม่ที่แท้จริงของเขากลายเป็นทายาทเศรษฐีรุ่นที่สองเมื่อเผชิญหน้ากับกู้ซิงรันอีกครั้งเขาก็ยังรู้สึกเจียมเนื้อเจียมตัว และกู้ซิวรันก็เหมือนเทพเจ้าที่อยู่ชั้นสูงไม่เคยแม้แต่จะมองหลินหยุน กู้ซิวรันคุณชายใหญ่ของตระกูลกู้ในหนานหลิงสุนัขรับใช้ของตระกูลซ่งในมณฑลจงโจว ตอนนั้นคนที่ฆ่าฉินหลันแม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่ผู้บงการแต่ก็ถือได้ว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ตอนนี้กู้ซิวรันคงจำฉันไม่ได้แล้วรอยยิ้มขี้เล่นปรากฏขึ้นที่มุมปากของหลินหยุน หลินหยุนไปกันเถอะจางซือจู่และคนอื่นๆหอบหนังสือเดินออกจากห้องนอนพร้อมกับเรียกหลินหยุน มาแล้ว คลาสที่สามเป็นวิชาศิลปะการต่อสู้ ในโรงยิม นักศึกษาทั้งหมดเปลี่ยนเป็นชุดการต่อสู้สีขาวและสีเทาจากนั้นจึงเริ่มทำความสะอาดสถานที่ หลินหยุนและไอหินถูกจัดให้อยู่กลุ่มเดียวกันและหลังจากทำความสะอาดพื้นที่ที่จัดสรรแล้วทั้งสองก็นั่งข้างๆเพื่อพักผ่อน ในเวลานี้สาวนมใหญ่หวังอยู่หันซึ่งมีหน้าที่สั่งการให้ทุกคนทำความสะอาดพื้นเมื่อเห็นหลินหยุนและเพื่อนกำลังพักผ่อนอยู่ข้างๆก็เดินมาด้วยความโกรธเคืองทันที เธอแย่งขวดน้ำแร่ในมือของไอหินมาเอามือเท้าสะเอวแล้วตะโกนอย่างเย็นชาหลินหยุนลีหลิวเฉิงทุกคนกำลังทำงานพวกนายสองคนทำไมมาแอบอู้งานอยู่ตรงนี้ ไปเช็ดพื้นตรงนั้นให้สะอาดหวังอยู่หันชี้ไปที่พื้นที่เพิ่งเช็ดไป และพูดด้วยสีหน้าจองหอง หวังอยู่หันเป็นหัวหน้าห้องของพวกเขาและเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบด้านสุขอนามัยของสถานที่ แท้จริงแล้วไม่ใช่ว่าหลินหยุนและเพื่อนอู้งานตรงกันข้ามพวกเขาเพิ่งเสร็จงานจากนั้นก็นั่งลงดื่มน้ำก็ถูกหวังอยู่หันพบเจอพอดี คนที่อู้งานจริงๆนั่งบนเก้าอี้อย่างโอ้อวดและจ้องมองหลินหยุนและคนอื่นๆเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาว ไอหินพูดด้วยความเสียใจหัวหน้าห้อง งานที่มอบหมายให้พวกเราพวกเราทำเสร็จแล้ว พวกเราอู้งานตรงไหน พวกนายมานั่งอยู่ที่นี่ไม่ใช่อู้งานแล้วคืออะไรหวังอยู่หันไม่คาดคิดว่าไอหินปกติจะเป็นคนซื่อๆจู่ๆจะกล้าต่อต้านขึ้นมา ชั่วขณะหยาบคายไร้เหตุผล ไอหินเหลือบมองคนที่อยู่ข้างๆเขาที่กำลังทำท่าทางชี้นิ้วกลางให้เขารู้สึกโมโหและพูดว่าแล้วพวกเขาที่นั่งอยู่ที่นั่นตั้งแต่เริ่มทำงานทำไมไม่ไปสนใจล่ะ หลินหยุนเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยค่อยๆมองไปที่หวังอยู่หันรอให้เธออธิบาย ใบหน้าของหวังอยู่หันแดงก่ำนี่มันเป็นการลำเอียงที่ชัดเจนเกินไป เพียงแต่ว่าคนพวกนั้นเป็นทายาทเศรษฐีรุ่นที่สองเธอไม่กล้าเข้าไปล่วงเกิน สำหรับหลินหยุนและไอหินนั้นทั้งสองคนเป็นคนที่ยากจนที่สุดในชั้นเรียนปกติทุกคนสามารถรังแกได้แน่นอนหวังอยู่หันเลือกที่จะรังแกพวกเขา ตอนนี้ฉันกำลังพูดถึงพวกนายอยู่ นายไม่ต้องไปสนใจคนอื่นเขาจะทำอะไร ทำงานของตัวเองให้เสร็จก่อนหวังอยู่หันไม่มีเหตุผลเลยทัศนคติของเขาแสดงให้เห็นว่าฉันจะรังแกนาย นายจะทำอะไรฉันได้ ไอ้หินโกรธจนหน้าแดงก่ำนั่งบนพื้นโดยไม่ขยับนี่เป็นการกลั่นแกล้งเกินไป หวังอยู่หันขมวดคิ้วและคิดในใจ ถ้าวันนี้แม้แต่หลินหยุนกับเพื่อนยาจกสองคนเธอยังไม่สามารถจัดการได้ต่อไปจะมีหน้าไปควบคุมคนอื่นได้อย่างไร หลี่หลิวเฉิงฉันต้องการให้นายไปทำความสะอาดสถานที่ตรงนั้นนายจะไปไหม หวังอยู่หันตะโกนเสียงดัง ดึงดูดนักศึกษาหลายคนหันมาสนใจต่างพากันมองมาที่นี่ ไอหินเกิดมาเพื่อเป็นคนที่รองรับอารมณ์ของคนอื่นเมื่อเห็นว่าเพื่อนร่วมชั้นให้ความสนใจเขาแม้ว่าเขาจะโกรธแต่ก็ทำได้เพียงประนีประนอม เมื่อเห็นไอหินหยิบเศษผ้าและเตรียมจะไปเช็ดพื้นใบหน้าของหวังอยู่หันก็แสดงความพอใจ เพียงแต่ว่าขณะที่ไอหินยืนขึ้นมีมือหนึ่งจับเขาไว้ นั่งลงหลินหยุนเหลือบมองเขาและพูดเบาๆ ไอหินผงะมองหลินหยุนและกระซิบหลินหยุน นายต้องการทำอะไร พวกเราไม่อาจทำให้เธอขุ่นเคืองได้ นั่งลงหลินหยุนทวนซ้ำน้ำเสียงของเขาหนักแน่น ไอหินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องนั่งลงอีกครั้ง จากนั้นหลินหยุนก็ดื่มน้ำต่อและไม่สนใจหวังอยู่หันที่อยู่ตรงหน้าเขา หวังอยู่หันโกรธจนแน่นหน้าอกเมื่อเธอได้ยินเสียงเยาะเย้ยจากข้างหลังเธอใบหน้าของเขาก็เคร่งเครียดขึ้นมาทันที หลินหยุน นายต้องการกบฏหรือหวังอยู่หันลดเสียงลง เต็มไปด้วยความอาฆาต หลินหยุนเหลือบมองเธอเอามือกอดเอนไปด้านหลังพิงกำแพงโปรดระวังคำพูดของเธอให้พวกเรากบฏเธอเหรอ เธอยังไม่มีคุณสมบัติพอ หวังอยู่หันแปลกใจเล็กน้อยเมื่อหลายวันก่อนได้ยินการเปลี่ยนแปลงของหลินหยุนจากปากของเถียนช่วยช่วยเธอไม่เชื่อคิดว่าเถียนช่วยช่วยจงใจสร้างข่าวลือขึ้นมาเอง เมื่อเห็นการแสดงออกของหลินหยุนในวันนี้ถึงรู้สึกว่าเถียนช่วยช่วยไม่ได้โกหก เพียงแต่ว่าเถียนช่วยช่วยจัดการไม่ได้ไม่ใช่ว่าเธอจะจัดการไม่ได้ หวังอยู่หันหรี่ตาและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาหลินหยุนฉันต้องการให้นายไปเช็ดพื้น นายไม่ไปใช่ไหม เมื่อเห็นท่าทางพิฆาตของหวังอยู่หันไอหินก็ตกใจ หลินหยุนพวกเราอย่าเถียงเธอเลย ก็แค่เช็ดพื้นอีกครั้งเองไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร หลินหยุนไม่สนใจคำพูดของไอหินแต่เหลือบมองไปที่หวังอยู่หันและพูดเบาๆว่าพวกเราทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จแล้ว ตอนนี้มันเป็นเวลาพักผ่อนของพวกเราเธอไม่มีสิทธิ์มาสั่งพวกเรา ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่การแก้แค้นของหวังอยู่หัน หวังอยู่หันกัดฟันคำพูดของหลินหยุนไม่มีอะไรจะจับผิดได้เลย ถ้าอย่างนั้นฉันจะแบ่งงานให้พวกนายอีกครั้ง ไปเช็ดพื้นที่ตรงนั้น ครั้งนี้หลินหยุนพูดตรงไปตรงมามากขึ้นไม่ไป หลังจากพูดจบเขาก็เอนตัวพิงกำแพงปิดตาและตั้งสมาธิไม่สนใจหวังอยู่หันเลย ไอหินมองไปที่หวังอยู่หันและมองหลินหยุนโดยไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร เอาละหลินหยุนฝากไว้ก่อนหวังอยู่หันออกไปด้วยความโกรธ หลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยหลินหยุนไม่ได้เอาเหตุการณ์เมื่อกี้มาใส่ใจเลย คลาสเรียนศิลปะการต่อสู้เริ่มขึ้นและโค้ชก็มาถึง นักศึกษาถูกแบ่งออกเป็นสองแถวนั่งหันหน้าเข้าหากันตรงกลางมีช่องว่างขนาดใหญ่ คลาสศิลปะการต่อสู้ของสถาบันภาพยนตร์และโทรทัศน์ถือการแสดงเป็นหลักซึ่งหมายความว่ามีแต่ความสวยงามแต่ใช้งานไม่ได้ เพียงแต่ว่าโค้ชศิลปะการต่อสู้คนใหม่ไม่คิดอย่างนั้น เขาต้องการให้นักศึกษาทุกคนมุ่งเน้นไปที่การต่อสู้จริงๆหากมาเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้เพื่อการแสดงเท่านั้นสิ่งที่ได้รับมันก็ไม่มีประโยชน์ใช้การไม่ได้ นอกจากนี้ยังเป็นการดูถูกศิลปะการต่อสู้อีกด้วย ดังนั้นในคลาสเรียนศิลปะการต่อสู้โค้ชจะขอให้นักศึกษาทุกคนมีส่วนร่วมในการต่อสู้จริง ในตอนแรกมันเป็นเพียงการเผชิญหน้าธรรมดาธรรมดาแต่หลังจากผ่านไปนานมันก็เปลี่ยนไป บางคน เริ่มใช้คลาสเรียนศิลปะการต่อสู้เพื่อโจมตีคู่ต่อสู้ ด้วยวิธีนี้นักศึกษาที่ไม่เก่งในวิชาศิลปะการต่อสู้ก็จะโชคร้าย แม้ว่าโค้ชจะได้เห็นผลของการเผชิญหน้าต่อสู้กันเป็นการแก้แค้นเรื่องส่วนตัวแต่ก็ไม่ได้ห้ามปราม ตามคำพูดของโค้ชมีความกดดันถึงจะมีแรงกระตุ้น ด้วยวิธีนี้นักศึกษาที่ไม่ค่อยสนใจวิชาศิลปะการต่อสู้มากนักเพราะกลัวจะโดนทำร้ายก็ต้องทุ่มเทเรียนรู้การต่อสู้อย่างหนักหน่วง ไม่ต้องพูดถึงวิธีการเช่นนี้ช่วยปรับปรุงระดับศิลปะการต่อสู้ของนักศึกษาได้อย่างมากและความสามารถในการต่อสู้ก็ได้รับการปรับปรุงสูงขึ้น โค้ชพูดเกี่ยวกับความรู้เชิงทฤษฎีก่อนแล้วจึงประกาศว่าการเผชิญหน้าต่อสู้ที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหาเพื่อนร่วมชั้นมาสาธิตให้ทุกคนโค้ชมองคนที่นั่งข้างๆด้านซ้ายรูปร่างสูงยาว ศิลปะการต่อสู้ของกู้ซิงหรันนั้นจะเก่งที่สุดในบรรดาคนที่นี่ กู้ซิวหรันยืนขึ้นและเดินไปพื้นที่โล่งตรงกลางสีหน้าเฉยเมยท่าทางที่เย่อหยิ่งเหมือนคนแปลกหน้าห้ามเข้าใกล้ทำให้ทุกคนรู้สึกหดหู่ เพียงแต่ว่าความเย่อหยิ่งนี้ปรากฏบนตัวของกู้ซิวหรันและทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลมาก ราวกับว่า เขาควรจะหยิ่งผยอง หล่อมากสมกับเป็นเดือนในมหาลัยของเราผู้หญิงบางคนในดวงตาแทบจะมีรูปหัวใจสีแดงออกมา หลิวซิง นายมาสู้กับฉันกู้ซิวหรันพูดกับชายที่แข็งแกร่งทางขวา หลิวซิงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและลุกขึ้นทันทีเดินไปตรงกลาง พี่กู้โปรดออมมือด้วยหลิวซิงพูดด้วยรอยยิ้ม หลิวซิงนี้เป็นลูกน้องกู้ซิวหรันกู้ซิวหรันต้องการรักษาภาพลักษณ์ที่เหนือกว่าผู้อื่นหลิวซิงเป็นเหมือนสุนัขที่เขาเลี้ยงไว้เพื่อกัดคน หลิวซิงนายหาที่ตายเหรอไร้สาระทำไมรีบมาโคตรดุด่า ครับหลิวซิงตัวสั่น ระวังตัวหน่อยนะกู้ซิวหรันเปิดการต่อสู้และชกหมัดตรงไป หมัดนี้มีพลังที่แข็งแกร่งมีพลังอยู่ในระดับหนึ่งในหมู่นักศึกษาเหล่านี้มันค่อนข้างน่าทึ่งอยู่แล้ว หลิวซิงขยับตัวหลบไปด้านข้างทันที โดยลืมทฤษฎีที่โค้ชเพิ่งพูดไปโดยสิ้นเชิง เพียงแต่ว่าดูเหมือนกู้ซิวหรันคาดไว้แล้วและตามด้วยหมัดสวิงทันที หลิวซิงหลบไม่ทัน ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเผชิญหน้ากับมัน โอ้หลิวซิงกรีดร้องพลังของเขาไม่แข็งแกร่งเท่ากู้ซิวรันด้วยหมัดนี้ทำให้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เหน็บชา พวกผู้หญิงเหล่านั้นเริ่มกระซิบว้าว คุณชายกู้น่าทึ่งจริงๆหมัดนั้นเท่มาก เท่ก็ไม่เกี่ยวกับเธอคนโปรดของคุณชายกู้คืออีหลิงดาวมหาลัยผู้หญิงข้างๆเธอพูดอย่างอารมณ์เสีย หวังอยู่หันสาวนมใหญ่ซึ่งนั่งถัดจากหญิงสาวพวกนี้มีใบหน้าหดหู่สายตาที่มองดูคุณชายกู้ซึ่งอ่อนโยนนุ่มนวลและเต็มไปด้วยความรัก พวกเธออย่าพูดเหลวไหลใครบอกพวกเธอสองคนว่าคุณชายกู้ชอบอีหลิง สองสาวทำปากมุ่ยและไม่พูดเป็นใครก็สังเกตได้ว่าหวังอยู่หันหึงหวงและริษยา ในพื้นที่โล่งกู้ซิวหรันตะโกนอย่างเย็นชานายมาตีฉัน หลิวซิงพูดด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียดพี่กู้ระวังตัวด้วย หลิวซิงชกตรงและโจมตีตรงหน้ากู้ซิวหรันมันเป็นหมัดที่มีพลังแข็งแกร่งความสามารถในการต่อสู้ของหลิวซิงเห็นได้ชัดว่ามีความแข็งแกร่งเช่นกัน อย่างไรก็ตามเมื่อหมัดของหลิวซิงกำลังจะเข้าใกล้กู้ซิวหรันกู้ซิวหรันก็คว้าข้อมือของหลิวซิงไว้แล้วใช้ไหล่ทุ่มลงไปกดหลิวซิงล้มลงไปที่พื้น ดีมาก โค้ชตะโกนเสียงดังและปรบมือให้กับกู้ซิวหรัน ผู้ชมต่างพากันปรบมือ โค้ชพูดว่านี่คือสิ่งที่ฉันเพิ่งพูดถึงวิธีการใช้แรงปล่อยหมัดที่ถูกวิธีกู้ซิวรันใช้ได้ดีมาก ต่อไป ทุกคนเข้าสู่การต่อสู้ที่ท้าทาย กู้ซิวรันเดินออกจากสนามแต่หลิวซิงยังคงยืนอยู่บนสนาม หลิวซิงมองไปที่ฝูงชนด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายเห็นได้ชัดว่าหลิวซิงพร้อมที่จะแก้แค้นส่วนตัว เกิดความโกลาหลขึ้นท่ามกลางฝูงชนหลายคนเห็นสายตาของหลิวซิงต่างก้มหัวกันกลัวว่าจะถูกหลิวซิงเลือก ยังไงความแข็งแกร่งของหลิวซิงก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในสิบอันดับที่แข็งแกร่ง จางซือจู่ซึ่งอยู่ถัดจากหลินหยุนพูดอย่างเงียบๆอิจฉากู้ซิวรันจริงๆมีหน้าตาหล่อเหลาครอบครัวฐานะดีการเรียนก็ดีเขาเป็นคนที่ดีพร้อมทุกอย่าง แต่หลิวซิงนี้ไม่ใช่คนดีอะไร นายต้องระวังตัวให้ดี ตรงกันข้ามหวังอยู่หันมีรอยยิ้มที่เย็นชาชุดศิลปะการต่อสู้ที่หลวมไม่สามารถปกปิดความภาคภูมิใจกับหน้าอกทั้งสองข้างของเธอได้ หลินหยุนลี่หลิวเฉิงพวกนายกล้าโต้แย้งกับฉันในที่สาธารณะทำให้ฉันขายหน้า ดังนั้นอย่าโทษที่ฉันใจร้าย สายตาของหลิวซิงค่อยๆกวาดไปทั่วฝูงชนและในที่สุดก็หยุดตรงที่ผู้ชายคนหนึ่งที่ก้มหน้าลง นายแหละหลี่หลิวเฉิงหลิวซิงพูด ฉันไอหินชี้ไปที่จมูกของตัวเองไม่คิดไม่ฝัน หลิวซิงจะเลือกเขา เขามักจะทำตัวเรียบง่ายที่สุดและไม่มีพรสวรรค์ในคลาสศิลปะการต่อสู้ด้วยความแข็งแกร่งของหลิวซิงการเลือกไอหินจะทำให้ตัวเองเสียคะแนนเปล่าๆใช่นายนั่นแหละมาสิหลิวซิงเอานิ้วชี้ไปที่ไอหินด้วยความดูถูกด้วยท่าทีหยิ่งผยอง จางซือจู่ตกตะลึงและอุทานเสียงเบาเป็นไปได้อย่างไรทำไมหลิวซิงต้องเลือกไอหินมันไม่สมเหตุผลเลย หลิวซิงเป็นเหมือนช้างและไอหินก็เหมือนมดขอถามช้างจะไปท้าทายมดได้อย่างไร ชนะหรือแพ้ก็ไม่มีผลดีอะไร หลินหยุนใช้สัมผัสความรู้สึกมองไปหาจุดที่มีความขุ่นเคืองเห็นหวางอยู่หันแสดงสีหน้าเยาะเย้ยเมื่อเห็นหลินหยุนมองมาที่เธอ สีหน้าของเธอยิ่งรู้สึกพอใจมากขึ้น หลินหยุนคงเป็นเพราะก่อนหน้านี้พวกนายทำให้หวางอยู่หันขุ่นเคืองหลิวซิงคนนี้เพื่อต้องการเอาใจหวางอยู่หันจงใจมาล้างแค้นพวกนายจางซือจู่พูดด้วยเสียงเคร่งขรึม การวิเคราะห์ของเขาถูกต้องแต่หลินหยุนคาดเดาไว้แล้ว ไอหินไม่แคร์ถ้าเอาชนะไม่ได้เขาก็จะยอมแพ้โดยสมัครใจอย่างมากก็แค่ขายหน้าเล็กน้อยอีกอย่างปกติไอหินนั้นก็ไม่กลัวเสียหน้าอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า นายต้องไม่พยายามฝืนหากไม่ไหว ก็ควรรีบยอมแพ้ไม่เช่นนั้นหลิวซิงจะใช้โอกาสนี้แก้แค้นนายอย่างหนักแน่นอน จางซือจู่พูดอย่างจริงจัง ฉันเข้าใจแล้วหลินหยุนพูดเบาๆด้วยท่าทางไม่แยแส จางซือจู่จนปัญญาคำพูดของเขาคิดว่าหลินหยุนคงไม่อยากฟัง หลังจากเพื่อนร่วมชั้นสนทนากันสักพักแล้วพวกเขาส่วนใหญ่ต้องการเข้าใจเหตุผลสายตามองไปที่ไอหินกับหลินหยุนเห็นคนอื่นตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วมีความสุข ไอหินก้มหัวลงแล้วเดินไปตรงกลางสนามแข่งคิดในใจว่าเวลาไหนเหมาะสมที่จะยอมแพ้ เพื่อนเชิญหลิวซิงคำนับด้วยมือของเขารอยยิ้มมีเลสไนปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา